ตกใจ
ผมตื่นเต้นมากครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ
รู้สึกว่าเราทำได้
มันสุดยอดมาก
เป็นความภูมิใจ
ความฝันผมจริงๆ
โอ้มหัศจรรย์มาก
เหมือนเปิดโลกใหม่ เปิดมุมมองใหม่ๆ
นี่คือเงินของเรา นี่คือหุ้นของเรา
ใช่เลย ยอดเยี่ยมสำหรับเรา
คือตอบโจทย์ได้ดี
ค่ะ
ระหว่างทางของโครงการ ท่านยังได้ ความรู้ ที่ต้องบอกว่า แน่นจริงๆในเรื่องของการลงทุน
การที่ได้รับการ ฝึกสอนจากวิทยากรชั้นยอดแนวหน้าของประเทศ
การที่เราได้ไป Company Visit
ถ้าวันหนึ่งผมเป็นนักลงทุนที่ดีและเก่งกาจแล้วเนี่ย ผมจะ early retire ได้ ในเวลาไม่นาน